โปรเจกต์ ฟาโธม ตอนที่หนึ่งสัญญาณจากเบื้องลึก ปริศนาใต้มหาสมุทร กลางมหาสมุทรแปซิฟิก ห่างไกลจากแผ่นดินใดๆ นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งนั่งจับจ้องอยู่ที่หน้าจอเรดาร์ภายในสถานีวิจัยกลางทะเลลึก อควาโนวา เสียงเครื่องมือสแกนความลึกทำงานอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่จู่ๆจะมีสัญญาณปริศนาปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ดรแกรนคุณเห็นนั่นไหม วิศวกรประจำฐานวิลเลียมไครกล่าวพลางขยี้ตาของตัวเอง เขามองจอเรดาร์ซ้ำอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าเขาไม่ได้ตาฝาด ดรเอเลนาแกรน หัวหน้าทีมวิจัยเร่งเดินเข้ามาดูข้อมูล เธอขมวดคิ้วมองสัญญาณที่สั่นไหวบนจอภาพ สัญญาณนี้มันไม่ควรมีอยู่ที่นี่ แหล่งกำเนิดของมันอยู่ลึกเกินกว่าที่มนุษย์เคยสำรวจมาก่อน พวกเขาทำงานกันมาหลายปี แต่ไม่เคยมีข้อมูลใดระบุว่ามีสิ่งก่อสร้างใต้น้ำที่ระดับลึกขนาดนี้ มันอาจจะเป็นซากเรืออับปาง หรืออย่างอื่น นักสมุทรศาสตร์ดรลูคัสเฟย์กล่าวเสียงเบา ถ้ามันเป็นเรืออับปางก็ต้องมีข้อมูลบ้างสิ วิลเลียมเสริม แต่นี่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีบันทึกใดระบุถึงวัตถุที่อยู่ในระดับความลึกนี้มาก่อน เอเลนาหันไปมองเขา ไม่ว่าอะไรก็ตามที่อยู่ข้างล่างนั้น มันส่งสัญญาณขึ้นมาหาเรา การเตรียมภารกิจ ทีมสำรวจตัดสินใจส่ง ยานดำน้ำฟาโทมหนึ่งลงไปตรวจสอบ นี่เป็นยานดำน้ำลึกสุดล้ำที่ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่มนุษย์ไม่ควรเข้าไปถึง พวกเราจะลงไปลึกถึง หนึ่งหมื่น เมตร นักบินยานแดนใครกล่าว ขณะตรวจเช็คระบบ ไม่มีใครเคยไปถึงระดับนี้มาก่อน ถ้าเกิดอะไรขึ้น เราเตรียมแผนสำรองไว้แล้ว เอเลนากล่าว เธอรู้ดีว่าภารกิจนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่บางอย่างในใจเธอบอกว่าพวกเขาต้องทำให้สำเร็จ เรามีเวลาสำรวจไม่เกินสามชั่วโมง วิลเลียมเสริม ถ้ามีอะไรผิดปกติ พวกเราจะดึงพวกคุณกลับขึ้นมาทันที แดนพยักหน้า รับทราบเราจะส่งสัญญาณทุก สิบห้า นาที ถ้าพวกคุณไม่ได้รับการตอบกลับจากเราภายใน ห้า นาที ให้ดึงพวกเรากลับขึ้นมาทันที เอเลนาพยักหน้า ขอให้โชคดีทุกคน ดิ่งสู่ความมืด ยานฟาโทมหนึ่งถูกลดระดับลงสู่มหาสมุทรช้าๆ แสงจากดวงอาทิตย์ค่อยๆจางหายไปจนกระทั่งพวกเขาเข้าสู่เขตมืดสนิทของท้องทะเล นี่เป็นความมืดที่สุดที่ฉันเคยเห็น ด็อกเตอร์ ลูคัสกระซิบ ยินดีต้อนรับสู่โซนกลางคืนชั่วนิรันดร์ แดนกล่าวติดตลก แต่ไม่มีใครหัวเราะ ขณะที่พวกเขาลดระดับลงลึกขึ้นเรื่อยๆ จู่ๆระบบนำทางก็เริ่มแสดงค่าผิดพลาด เฮ้ เรามีปัญหา แดนพูดเสียงเครียด เครื่องมือบอกว่ามีบางอย่างอยู่ข้างล่าง แต่ขนาดของมันใหญ่มากใหญ่กว่าที่ควรเป็นไปได้ มันคืออะไร เอเลนาถาม ฉันไม่รู้ แต่มันอยู่ตรงหน้าพวกเราแล้ว เงาที่ซ่อนอยู่ ยานฟาโทมลบหนึ่งค่อยๆปรากฏภาพของโครงสร้างบางอย่างบนหน้าจอ พระเจ้า ลูคัสกระซิบ นี่มันไม่ใช่เรืออับปาง นี่มันเมือง โครงสร้างขนาดมหึมาเหมือนอาคารโบราณจมอยู่ใต้น้ำ มันถูกปกคลุมไปด้วยปะการังและตะไคร่น้ำ แต่ยังสามารถเห็นได้ชัดว่ามันถูกสร้างขึ้นมา ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เมืองใต้น้ำ แต่มนุษย์ไม่เคยสร้างอะไรแบบนี้ที่ระดับความลึกขนาดนี้มาก่อน เอเลนากล่าวอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเอง และดูนี่ แดนพูดพร้อมชี้ไปที่จอมอนิเตอร์ แสงไฟ มันมาจากข้างในโครงสร้าง คุณหมายความว่าไง วิลเลียมถามผ่านวิทยุสื่อสาร มีบางอย่างอยู่ที่นั่น และมันยังมีพลังงานอยู่ สัญญาณจากเบื้องลึก ขณะที่พวกเขากำลังพิจารณาว่าจะเข้าใกล้แค่ไหน สัญญาณประหลาดก็ดังขึ้นในยาน ได้ยินนั่นไหม ลูคัสถามเสียงสั่น ฟาโทมหนึ่งถึงอควาโนวาพวกคุณกำลังส่งอะไรลงมาหาพวกเราหรือเปล่า แดนพูดผ่านวิทยุ ไม่ พวกเราไม่ได้ส่งอะไรลงไปทั้งนั้น วิลเลียมตอบ แต่เดี๋ยว เราได้รับสัญญาณบางอย่างจากพวกคุณเช่นกัน เอเลนาหยิบชุดหูฟังขึ้นมา เชื่อมต่อกับระบบสื่อสาร เสียงนั้นมันไม่ได้เป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น มันเป็นเสียงกระซิบดังมาจากความมืด ได้ยินไหม เอเลนากระซิบ ลูคัสพยักหน้า มันกำลังพูดอะไรบางอย่างแต่ฉันฟังไม่ออก ทันใดนั้นไฟภายในยานกระพริบถี่ขึ้น บางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวในความมืด โปรดติดตามตอนที่สอง ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดลึกลับ และการเดินทางสู่ความจริงที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกความคิดเห็นของคุณ แล้วพบกันในตอนต่อไปที่อาจทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่คุณเคยเชื่อ